สวัสดีครับพบกับผมนะครับเลบอยนะครับ จากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ตอนนี้นะครับฝนได้ตกหนักนะครับ ที่บ้านของแมงกะบี้นะครับ ที่อยู่ อำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เนี่ยเสียงฝนนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะพา FC นะครับ ไปดูกันข้างนอกกันว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ นะครับ ทุกคน นี่ครับ สายฝนโปรยปลายนะครับ นะ ตกได้ตกดีนะครับ วันนี้บอกเลยว่า เป็นวันเขาเรียกว่าเป็นวันฝนตกเลยหรือเปล่า นะครับ ก็ดีนะครับ ช่วงเย็นแมงกะบี้ได้ไปซื้อกับข้าวให้แม่นะ ซื้อไก่มา1ตัว ซื้อปลากระป๋องมา3กระป๋อง นะครับ แล้วก็ซื้อมาม่ามา1แพ็ค เอามาไว้ให้แม่ทำกับข้าวให้กินนะครับ ทุกคน แล้วก็แมงกะบี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์โซนิกไปเติมน้ำมันมานะครับ ไปเติมน้ำมันมาเต็มถังนะครับผม โอ้นะครับ ทุกคน ฝนตกเยอะมากครับ ไม่รู้ว่าลิเก ในคืนนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นะคณะลุงฟ้ากฤษดาบารมีจะเจอฝนหรือเปล่า ก็เป็นกำลังใจให้สามนอเนาะ นะครับ แต่ตอนนี้ที่บ้านแมงกะบี้ อย่างที่เห็นนะครับ โอ้โห นะฮะ ฝนตกเยอะมากนะครับ นี่ โอ้ย ฝนตกเยอะมากๆครับ เจ้ามอมน่าจะอยู่ ข้างนอกนะฮะ ฝนตกแบบนี้ก็ต้องรักษาสุขภาพนะครับ FC เพราะว่าถ้าไปตากฝนเนี่ยนะครับ มันจะไม่สบาย นะครับผม โอ้ นี่ครับ ฝนตกลงมา ชุ่มฉ่ำไปเลยนะครับทุกคน ตัวอะไร อ๋อคางคก นะฮะ เคียงข้างเหรอเขาเรียกอะไรนะภาษาอีสาน ฮะทุกคนครับ บอกเลยตอนนี้ฉ่ำอีกแล้ว กลางวันก็ฉ่ำกลางคืนก็ฉ่ำ นะครับฉ่ำเหลือเกินนะครับทุกคน โอ้โห ตกดีจริงๆนะครับ FC นะฮะ แล้วดูท่าทางเหมือนจะแบบ จะตกแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ โอ้ ก็ไม่รู้ว่าวันที่แมงกะบี้จะเดินทางไป ถ่ายลิเกที่จังหวัดสุพรรณนะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะทุกคน ก็ขอให้ฝนเนี่ยตกเฉพาะช่วงนี้นะเยอะๆเลย นะครับ ตกไปเลยเยอะๆนะครับ เดี๋ยววันที่ผมเดินทางไปถ่ายลิเกขอร้องอย่าตก นะครับ อย่างน้อยก็ให้แมงกะบี้เนี่ยเดินทางไป ถึงที่จังหวัดสุพรรณก่อนแล้วค่อยตก ถ้าตกก่อนสุพรรณก็นี่ไง ก็จะไม่ถึง นะครับ นี่ครับทุกคน น้ำนะครับ หยดย้อยเลยนะครับ น้ำฝนมันเย็นอยู่นะทุกคนนี่นะครับ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมีเบามีเบา นะครับ แต่จะเบาได้สักเท่าไหร่ นะครับจริงๆ เบาแบบเนี้ยเดี๋ยวก็มันมีจังหวะที่หนักอีกนะครับ ฝนตกจนผมรู้เลยนะว่าจังหวะฝนตกเป็นยังไงอะนะครับ เนี่ย อีกสักพักหนึ่งอะ เดี๋ยวมันก็จะหนักเห็นไหมเริ่มหนักแล้ว วิตัวอะไร ตัวอะไรมาเกาะ นั่นก็คือ เดี๋ยวนะ แมงปอป่ะ โอเค อ๋อแมงปอทุกคน เฮ้ยเราอยู่ใกล้แมงปอ บ้านแมงกะบี้ก็มีรวมแมลงเลยนะอันนี้แมงปอนะครับ ฮะอันนี้ตาแมงปอหรือเปล่าปากแมงปอไหม ผมก็ไม่รู้นะทุกคนว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ เข้าไปใกล้มากเดี๋ยวมันไม่ชัดเนาะ อันนี้ก็ว่าชัดแล้วนะ เพราะว่าผมได้ใช้ไฟแฟลชนะครับในการส่องนะฮะ สรุปแมงปอก็มาเกาะ หลบฝนที่บ้านแมงกะบี้นะทุกคนนะก็ มันเห็นแสงไฟนั่นแหละนะครับแล้วมันบิน มันจะไปบินทำไมเนี่ยนะ แมงปอเนี่ยไปบิน นี่ไง มาเกาะตรงนี้แล้วเกาะตรงนี้แหละ ฝนมันตก พักอยู่นี่ก่อนไม่ว่าหรอก นี่ครับ FC แมงปอมันหนีฝนมานะครับ ดีนะคลิปนี้ได้เห็นแมงปอด้วยนะทุกคนนะ ไปไหนแล้ว ไม่เป็นไร อย่าไปตากฝนก็พอ นะครับเพราะว่าสัตว์หรือคน ก็ต้องหลบฝนกันทั้งนั้นนะครับ โอ้สายฝนเนาะทุกคนเนาะ ฝนตกแบบนี้หลับสบายนะ หลับสบายจริงนะเมื่อเช้าผมตื่นสายเลยนะครับเพราะว่าฝนมันตกนี่แหละ นะครับ แต่ว่าเราอยู่บ้านเราเนาะเราก็ ชิวๆนะ ตื่นสายก็ได้แต่ว่าอย่าสายมากเดี๋ยวไม่ได้ทำคลิปหรือทำงาน นะครับ โอ้โห ยอมใจเลยฝน เดือนตุลาเนี่ยนึกว่าจะหมดฝน สุดท้ายนะครับฝนก็ยังตกอยู่นะ FC เป็นห่วงลิเกเนาะ นะครับ ชุ่มฉ่ำกันเลย นี่ครับฝนตกนะครับโปรยปลายนะครับ คาดว่านะครับน่าจะตกทั้งคืนนะครับถ้าเป็น ฝนในลักษณะนี้ทั้งคืนแน่ๆครับทุกคน นี่ครับเราก็นั่งเงาๆนะครับอยู่ที่บ้าน วิฟ้าร้อง นั่งเหงาๆอยู่ที่บ้านทำคลิปไปนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไลฟ์สดนะครับหลังจากที่ เราลงคลิป แล้วก็ปล่อยคลิปเสร็จเราก็จะไลฟ์สดพูดคุยกัน นะครับ โอ้โห ก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคนเนาะนะครับ ความเหงา เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเราก็ทำงานของเรา นะครับผมก็คิดว่าการทำงานถ่ายคลิปของเราเนี่ย ก็คือการทำงาน นะครับ การเป็นยูทูบเบอร์นะครับก็ต้องทำคลิปนะ หัวใจหลักเลย ถ้าคุณไม่ถ่ายคลิปลงช่องเนี่ยคุณจะเอาเงินมาจากไหน นะครับ เพราะว่าไม่เหมือนอาชีพอื่นนะ อาชีพอื่นต้องไปทำงานแล้วก็มีเขาจ่ายเงินต่างหากแต่ของเรา ผลงานก็คือการถ่ายคลิปแล้วคราวนี้ต้องดูคลิปด้วยว่าปังไหม ยอดวิวเยอะไหมถ้ายอดวิวน้อยก็ควรพิจารณาเรื่องคลิปหรือเรื่องการ ถ่ายทำคอนเทนต์นะครับ แต่ของแมงกะบี้ก็โอเคนะ เราติดตามลิเกนะครับ วันไหนไม่ได้ติดตามเราก็ถ่ายส่วนตัวของเรา ก็พอได้ยอดวิวบ้าง หลักร้อยบ้าง หลักพันบ้าง ก็พออยู่ได้นะครับ วันไหนได้ไปถ่ายลิเกก็จะมีคลิปหมื่นอยู่นะครับ ขอแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับทุกคนที่แบบว่า FC ก็ยังอุตส่าห์มาช่วยดูคลิปให้ แม้จะเป็นคลิปที่ไม่เกี่ยวกับลิเกเลย แมงกะบี้ทำอะไรอยู่ อยู่บ้านทำอะไร FC ก็มาช่วยดูคลิปให้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ฝากส่งท้ายนะครับ FC ดูคลิปแล้ว อย่าข้ามโฆษณานะครับ ถ้ากดข้ามโฆษณาผมก็จะไม่ได้ค่าโฆษณาจากคลิปนี้ ให้โฆษณาเล่นให้จบ แล้ว FC ก็สามารถดูคลิปได้ตามปกตินะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ